อาโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ย เรานะคะมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox อย่างใน map ที่มีชื่อว่า Bacon Piece Online นั่นเองสำหรับในส่วนของคลิปวันนี้นะคะยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยเนาะ
อะฮิอะฮิอะฮิ
อ่ะใช่แล้วค่ะทุกคนก็ในส่วนของไอ้เจ้า map Bacon Piece Online เนี่ยเป็น map แนว One Piece นะคะ ซึ่งดูจากลักษณะอะไรหลายๆอย่างแล้วน่าจะเป็น map ที่ค่อนข้างจะเกรียนหรือว่า <laughs> อะไรหลายๆอย่างเนาะมันค่อนข้างจะน่าจะปั่นอยู่พอสมควรนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันเลยว่าจะเป็นอะไรยังไงเนาะคุณผู้ชมในส่วนของไอ้เจ้า map Bacon Piece Online นั่นเอง แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเอง แล้วก็สำหรับใครนะที่ยังไม่ได้ไปกดติดตามอีกช่องหนึ่งของเราเนาะเดี๋ยวจะทำการทิ้งลิงก์อีกช่องไว้ที่ใต้คอมเมนต์ก็ช่วยไปฝากผลงานติดตามให้อีกช่องหนึ่งด้วยนะคะอ่ะโอเคก็มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะลองมาทำการสำรวจไอ้เจ้า map Bacon Piece Online ดูเลยละกันนะคะ ในส่วนของ private server แบบนี้เนี่ยคือฟรีนะทุกคน ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีอยู่พอสมควร แบบนี้เนี่ยสร้างได้เมื่อ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็ปีที่แล้วเนาะแล้วก็อัปเดตล่าสุดก็คือ สอง ชั่วโมง ไม่มั่นใจนะคะว่าแบบนี้เนี่ยสามารถเล่นได้บนมือถือหรือเปล่า ใครที่เล่นบนมือถือสามารถบอกได้เลยนะคะว่าแบบนี้เนี่ยสามารถเล่นได้ไหมนะ โอเคมาเดี๋ยวเราจะลองมาทำการดูในส่วนของพวกระบบอะไรหลายๆอย่างกันก่อนละกัน อย่างแรกนะคะที่เห็นเลยนั่นก็คือหน้าต่าง จี ยู ไอ หน้าตาประมาณนี้เลยเนาะ ในส่วนของหน้าต่างเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างฮะ โอ้โห มีอะไรหลายๆอย่างค่อนข้างจะเยอะมากเลยค่ะตรงจุดนี้ โอเค อย่างแรกตรงหน้าต่าง จี ยู ไอ ทางด้านบนกันก่อนละกันฮะ ด้านบนซ้าย จะมีเลเวลของเราเนาะ มีค่าเลือดแล้วก็ค่า อี เอ็กซ์ พี นั่นเอง กดเมนูขึ้นมา โอ้โห เสียงดังมากฮะ ต้องขอทำการปิดเสียงไว้ดีกว่า โอเค กดเมนูขึ้นมา เหมือนจะมีค่า stat บอกเอาไว้เนาะ นี่ตรงนี้เลย จะมีการอัพค่า Melee Defense Sword นะคะ Devil Fruit แล้วก็การนั่นเอง จะมีค่า point ที่เป็นค่าสีน้ำเงินตรงจุดนี้ สามารถบวกหนึ่งบวกสิบ บวกหนึ่งร้อย หรือว่าบวกหนึ่งพัน การอัพได้เลยนะคะ จะได้แบบไม่ต้องเสียเวลาอะไรประมาณนี้เนาะ ก็กดปิดเหมือนเดิม แล้วก็สามารถ drop เงินเบรีได้จากตรงนี้ ทำการใส่จำนวนเงินได้จากตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ drop money ตรงนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราจะลองทำให้ดูแล้วกัน เรามีอยู่หนึ่งหมื่นใช่ไหม drop money โอเค ก็จะ drop ให้ประมาณนี้เนาะ นี่ก็กลับมาเก็บอ่ะประมาณนี้เลยฮะ ต่อไปจะเป็น choose team จะมีอยู่สองฝั่งให้เลือกนะคะ จะมีเป็นฝั่ง Marine แล้วก็ Pirate เนาะ อ่ะขอทำการเลือกเป็นฝั่งโจรสลัดละกัน ไหนลองดูซิ ฝั่งโจรสลัดก็จะอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว อ๋อ โอเค โอเค แล้วถ้าเป็นเลือกฝั่ง Marine น่ะ จะเป็นยังไง ขอทำการลองดูหน่อยนะคะ ฝั่ง Marine จะว่าไปที่เกาะไหน ก็เกาะนี้เหมือนกัน <laughs> โอเค ก็ไม่ต่างอะไรกันหรอกนะคะทุกคน แล้วก็จะมีค่า gem นะคะ แล้วก็ค่าเงินเนาะเบรีนั่นเอง ไอ้ gem เนี่ยไม่มั่นใจว่าเอาไว้สุ่มผลปีศาจหรือเปล่านะคะ โอเค อันนี้คือ drop อะไรเอ่ย ปุ่มสีแดงๆ ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกัน แล้วก็ที่เห็นหลังแรกเลยค่ะ นั่นก็คือบรรยากาศ map ที่อยู่ตรงกลางเลยนะคะคุณผู้ชมเหมือนจะเป็นจุดที่เราเริ่มต้นมาก็น่าจะอยู่กันตรงนี้เลย แล้ว map มันค่อนข้างจะแบบว่าเล็กๆนะคะ ตรงจุดนี้ไม่รู้ว่ามันจะเล็กขนาดไหนหรือเปล่าเพราะว่าภาพมันยังไม่โหลดนะคะทุกคน เดี๋ยวลองดูซิ มันจะมีให้เรากด claim house หรือว่าบ้านด้วยนะคะ แบบนี้เนาะ เดี๋ยวลองกดเข้าไปดูซิ อันนี้คือเรา claim house แล้วนะคะ claim house แล้วไงอ่ะ เหมือนจะเป็นแบบที่จุดเกิดตายอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เป็นไปได้นะคะแบบครอบครองบ้านอะไรประมาณนี้นะ โอเค อย่างแรกตรงนี้จะมีเป็นในส่วนของร้านค้าที่ขายซอสเนาะราคา ห้าพัน โกลแล้วก็โยรุนะคะ จะใช้ในส่วนของค่าเงินเนี่ยก็ประมาณหกล้านสามแสนเนาะหกล้านสามแสนโกลใช่นะคะคุณผู้ชมค่อนข้างจะแพงมากเลยนะคะแบบนี้ เดี๋ยวลองดูซิกดตัว Q เนี่ยจะเป็นการ dash นะคะทุกคน ไหนลองดูซิตรงนี้มีอะไรเอ่ย ตรงนี้จะมีเป็น black market หรือว่าตลาดมืดด้วยนะคะ เป็นที่คนขาย fruit เนาะ แล้วทำไมเรามี barrier อย่างนี้ตลอดเวลาก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกัน เดี๋ยวดูซิ เราสามารถสุ่มผลปีศาจได้นะคะ โดยที่ต้องใช้เงิน ห้าพัน เบรี เฮ้ย น่าสนใจนะ ไหนน่าสนใจแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอ cancel ไว้แป๊บนึงแล้วกัน เดี๋ยวขอลองดูอะไรหลายๆอย่างกันก่อนแล้วกันฮะ ตรงนี้จะมีคนเต้น dance เนาะ ซึ่งน่าจะเป็นคนที่แบบติด popular คน donate เยอะที่สุดนั่นเองค่ะคุณผู้ชม เออ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวดูซิตรงนี้จะมี quest ด้วยนะคะ ต้องมาทำการรับ quest จากไอ้เจ้าตัวนี้ก่อน เดี๋ยวลองดูสิคะคุณผู้ชมได้รับรางวัลเป็น หนึ่งพัน เอ็กซ์ พี กับ ห้าร้อย เบรีนะคะ ก็ทำการ accept quest ไป quest จะอยู่ตรงทางด้านซ้ายมือเลยนะคะ ให้ทำการกำจัด bandit ห้าตัว เดี๋ยวลองดูหน้าพวก bandit พวกนี้ดูสิ เฮ้ยเฮ้ยยังไม่ทันจีเลย แต่ลองดู combat ดูนะคะคุณผู้ชมกด control เนี่ยมันจะเป็นการ shift นั่นเองนะ เอ่อกด Q เนี่ยเป็นการ dash อะไรประมาณนี้เนาะ bandit ไหนลองโจมตีปกติดูสิ เป็นการคลิกปกติเลยนะคะทุกคน นี่นี่เอาไงล่ะ อ๋อเกียวนี่นี่โจมตีปกติไปหน่อยสิคะคุณผู้ชม มันตีเรากลับได้ด้วยนะคะ เออ เออ จะตายแล้วค่ะคุณผู้ชมเรียบร้อย เราตายก็เกิดมาตรงนี้ใช่ไหมคะ อืม โอเค ก็กลับมายังตรงจุดเดิมเลยนั่นเองค่ะคุณผู้ชม เรียบร้อยค่ะ ก็จะได้มาเป็นจำนวนเงินเนาะ ไหนดูซิ อันนี้มันมีเครื่องหมายตกใจตรงค่าดอกเบรีด้วยค่ะไม่มั่นใจว่ามันคืออะไรเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการลองสุ่มผลปีศาจดูแล้วกันนะคะว่าจะเป็นอะไรยังไงกันนั่นเอง มาทำการลองมาสุ่มโดยใช้ ห้าพัน เบรีใช่ไหมไหนลองดูซิ มาเดี๋ยวเราทำการ random fruit ดูนะคะคุณผู้ชมว่าเราเนี่ยจะได้มาเป็นผลอะไรนะคะ ได้มาเป็นระดับ เอ่อ เฮ้ยเฮ้ย uncommon นะคะทุกคน ผลแรกเป็นผลสีเหลืองๆอย่างนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมไม่มั่นใจว่ามันคือผลอะไร ลองกดใช้งานดูสิ กินเข้าไป ได้มาเป็นผลฮิโตะนะคะ คุณผู้ชมผลฮิโตะนี่คือผลอะไรเอ่ย เราจะลองมาดูแล้วกันเนาะ ในส่วนของค่า stat อะไรอย่างนี้ก็เหมือนจะยังไม่ได้อัพด้วยใช่ไหมคะเนี่ย มีอยู่ สิบสอง point งั้นเดี๋ยวเราอัพเป็นในส่วนของค่า Devil Fruit ไปเลยแล้วกันเนาะ โอเค แล้วก็อันนี้อีก อ่า โอเค ประมาณนี้เลยค่ะ เราจะลองดู skill ดูแล้วกัน มันมี skill อะไรกันบ้างเอ่ย ต้องไปรับ quest ก่อนเนาะ จะได้คุ้มค่านะคะทุกคน ลืมเลย มาทำการกดรับ quest ก่อน accept เรียบร้อยฮะ แต่เราใช้งานผลอิโตะดูซิว่ามีอะไรกันบ้างนะคะทุกคน skill E อ่า หรือว่าต้องกดคลิกก่อน อืมเดี๋ยวลองกดดูมั่วๆแล้วกันค่ะคุณผู้ชมเผื่อมันได้ อ๋อ เป็นผลตัวใหญ่ เป็นผลพระเหรอ ใช่ผลพระไหมเนี่ย <laughs> ผลฮิโตะนี่ใช่ผลพระหรือเปล่าคะ ตัวมันดูใหญ่มากเลยในเรื่อง น่าจะเป็นผลพระละมั้งคะ เพราะว่ามีออร่าสีเหลืองด้วย เมื่อกี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดคือกดตัว Z นะคะคุณผู้ชม ก็หาปุ่มตั้งนานอยู่ เดี๋ยวลองดูซิ ตัว Z แล้วก็ตัวอะไรอีก กดตัว Z โอเค แล้วร่างก็จะค่อยๆกลับมาเล็กแล้วก็ใหญ่เหมือนเดิมนะคะทุกคน อืม โอ้โห ตัวกระเด็นไปไกลมากๆเลยค่ะทุกคน ยังไม่ค่อยมั่นใจพวกระบบอะไรหลายๆอย่างอยู่นะคะ เดี๋ยวขอทำการลองกด skill ดูซิมี skill อะไรกันบ้าง skill E R F G T <laughs> คืออยากจะบอกเอาไว้เลยนะคะคุณผู้ชมว่าผลนี้เนี่ย ถ้าเรากดตัว Z ไปเรื่อยๆนะคะ กดย้ำๆเนี่ยมันก็จะตัวใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะทุกคน เนี่ย มันตัวจะค่อยๆ <laughs> อะไรเนี่ยทุกคน นี่เรา <laughs> อะไรก็ไม่รู้อะคุณผู้ชมไม่มั่นใจว่าผลพระมันโจมตียังไงนะคะ แต่ตอนนี้คือตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากต้องซูมอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมไม่งั้นมองไม่เห็น เราสามารถกระโดดเหยียบพวกนี้ได้ไหม <laughs> ไม่มั่นใจเหมือนกันฮะ อ่ะ กลับมาเป็นปกติก่อนได้ไหมเนี่ย ประเด็นอะหือ โอเคฮะคุณผู้ชม โห อยากจะบอกอะไรนะคะว่า แบบนี้เนี่ยน่าจะ อือหือ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะทุกคน โห ตัวก็ยัง <laughs> โอเค reset ขอทำการ reset ดีกว่านะคะทุกคน ไม่มั่นใจว่าใช้งานผิดหรือว่าถูกหรือเปล่านะคะ ถ้าใช้งานผิดต้องขออภัยด้วย แต่ว่าเพิ่งมาลองครั้งแรกจริงๆฮะ แต่เราจะทำการรีผลดีกว่า แล้วก็เมื่อกี้เนี่ย เพิ่งมาเห็นข้อความตัวข้างบนเหมือนกันฮะ จะมี house menu ตรงนี้บอกมาเนาะ ก็สามารถกดได้ มันจะมีการ unclaim house unlock door หรือว่าเปิดประตูนะคะ ซึ่งข้างในบ้านเนี่ยก็จะมีเป็นเตียงนอน สองที่นอน แล้วก็ป้ายมีมนะคะ แล้วก็สามารถล็อกประตูได้อีกด้วยเนาะ นี่ล็อกประตูก็จะไม่สามารถออกได้ต้องเปิด unlock door ก่อน แต่เพื่อ เพื่ออะไรคะทุกคนไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันว่าเพื่ออะไรนะคะโอเคเดี๋ยวขอทำการรีในส่วนของผลปีศาจบ้างดีกว่า รู้สึกว่าผลนี้จะไม่ค่อย work กับเราเนาะไม่รู้ว่าใช้งานผิดถูกอะไรยังไงนะคุณผู้ชมต้องขออภัยด้วย มา เดี๋ยวก่อนอื่น ก่อนที่จะรีเดี๋ยวขอทำการถ่ายหน้าปกดีกว่าค่ะค่อนข้างจะเท่มากเลยเมื่อกี้ถ่ายหน้าปกแป๊บนึงนะคะคุณผู้ชมโอเคทุกคนคืออยากจะบอกอะไรเอาไว้นะคะว่าตอนที่เราปรับภาพให้มันสูงสุดเนี่ยมันมีหลายเกาะอยู่เหมือนกันนะที่ให้เราไปสำรวจนะคะทุกคน อันนี้คือปรับภาพสุดแล้วเนาะแต่ว่ามันอาจจะ lag นะคะมันก็จะมีหลายเกาะหลายโซนอยู่เหมือนกันเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เหมือนจะมีเจ้าทะเลอยู่ตรงนู้นด้วย เจ้าทะเลค่อนข้างจะเท่มากๆเลยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราค่อยไปดูแบบไกลๆแบบละกันเนาะแต่ขอทำการรีผลนี้ก่อนเพราะว่ามันเกะกะเรามากๆเลยค่ะทุกคนมันค่อนข้างจะเกะกะเรามากๆนี่เออตายเรียบร้อยฮะขอกลับไปเป็นรีผลเดิมแล้วกันเนาะมาแต่เราจะไปทำการ reset ผลใหม่กันดีกว่านะคะก่อนที่จะไปทำการสำรวจเจ้าตัวเจ้าทะเลกันบ้างในส่วนของตรงนี้เนี่ยเหมือนจะมีค่าหัวเพิ่มขึ้นให้กับเราด้วยนะคะค่า bounty เนาะมาทำการสุ่มกันเลยดีกว่าฮะโอเคเดี๋ยวดูซิสิ่งที่เราจะได้มาเนี่ยเป็นผลอะไรอีกในครั้งนี้นะ เป็นผลระดับ Uncommon อีกแล้ว ไม่ใช่ผลโอฮิโตะแล้วปะเนี่ยฮิโตะอีกแล้วจริงด้วยฮะโอ้โหค่อนข้างจะ <laughs> น่าจะเป็นผลเกลืออยู่นะคะคุณผู้ชมผลฮิโตะฮิโตะไม่รู้ว่าใช่ผลพระอย่างที่เราคิดหรือเปล่านะถ้าไม่ใช่งั้นต้องขออภัยด้วยนะมาทำการตีก่อนฟาร์มเงินดีกว่าค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เข้าเอาไปสุ่มผลใหม่ดีกว่าผลฮิโตะไม่ค่อยจะ work กับเราสักเท่าไหร่นะคะเน้นตัวใหญ่มากๆนั่นเองแล้วก็เลือดจะเยอะนั่นเองค่ะคุณผู้ชมโอเคห้าพันเงินแบบนี้ฟาร์มค่อนข้างจะง่ายนะคะแล้วก็การสุ่มผลปีศาจเนี่ยก็รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยยากด้วยก็ใช้เงินแค่นิดเดียวเท่านั้นเองมาทำการสุ่มกันดูซิว่าคราวนี้เนี่ยจะได้มาเป็นอะไรนะคะขอเป็นผลใหม่เหอะผลใหม่อ่าผล common ก็ได้สิ่งที่ได้มาเป็นผลที่ลักษณะเอออย่างนี้นะคะทุกคนเหลี่ยมๆเนาะเดี๋ยวลองกดใช้งานดูนะผลพอนะคะคุณผู้ชมผลองตีนหมีหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะคะไม่รู้ว่าใช่ไหมกด Z อ่าอันนี้จะเป็น skill นะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราลองดู skill หน่อยสิว่ามันมี skill อะไรกันบ้างนะคะเมื่อกี้คือลองกดหลายปุ่มและผลพระเนี่ยผลฮิโตะเนี่ยมันจะเหมือนจะมีอยู่แค่ skill เดียวด้วยซ้ำมั้งฮะเดี๋ยวลองดู skill ของไอ้เจ้าผลพราวดูสิ skill Z นี่ค่ะคุณผู้ชมเออไอผลนี้ค่อนข้างจะ work หน่อย skill X มีเหมือนกัน skill X เมื่อกี้ผลฮิโตะมีไหมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะคะนี่แหละเป็นการยิงอันนี้ออกไป skill C มีด้วยเช่นกันค่ะทุกคนโอ้ใช้ได้อยู่นะ skill V มีเหมือนกันค่ะทุกคนเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ skill F ไม่มีอะไรนะคะ skill G skill E R T Y H เหมือนจะมีอยู่ด้วยกันแค่ Z X C V นะคะ skill ที่สามารถกดได้ในแบบนี้เนาะ skill Z เออได้อยู่นะคะ skill C นี่เลย skill X skill V อะไรอย่างนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกันแค่ประมาณนี้เท่านั้น ถือว่ารวมๆแล้วโอเคนะคะทุกคน ถือว่าใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวก่อนไปเนี่ยเดี๋ยวขอทำการพาทุกคนเนี่ยไปทำการสุ่มอีกสักผลหนึ่งกันละกันเนาะ ไหนลองดูซิสิ่งที่ได้มาขอเป็นผลระดับ epic หรือไม่ก็ legendary กันบ้างก็ได้ เฮ้ยเฮ้ย common นะคะ อืม น่าจะเป็นผลพาวอันเดิมงั้นก็ drop เอาไว้ตรงนี้ละกัน อ้าว กินไปแล้วเรียบร้อยฮะ <laughs> โอเคมาเดี๋ยวเราจะไปทำการสำรวจดูแล้วกันตรงนี้เนี่ยจะมีคนที่แบบว่า อันนี้อยู่นะคะ ทรี ซี still being made right คืออะไรอ่ะ เหมือนเราจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเลเวลที่ต้องมีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น ด้วยนั่นเองฮะ เลเวลแบบนี้นะน่าจะฟาร์มง่ายอยู่หรือเปล่า ไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่นะคะทุกคน อ่ะโอเคก็เดี๋ยวลองอันนี้ก็เลเวลสามพันห้าร้อย โอ้ค่อนข้างจะเยอะมากๆ เราสามารถแบบข้ามทะเลไปได้เลยหรือเปล่าเนี่ยทำไมไม่มีเหมือน จะไม่มีคน spawn เรือเลยนะคะทุกคน โอเค โอ้โห <laughs> น่าจะอย่างนั้นนะคะ เหมือนเราจะสามารถข้ามทะเลไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้เรือนะคะใน map Bacon Piece Online นี้เราทำการเปิดแสงให้มันอันนี้มากกว่าเดิมหน่อยเนาะ เพราะว่าไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่ ถ้าจะไม่ผิดเจ้าทะเลนะคะ จะอยู่ตรงนู้นนั่นเอง เดี๋ยวขอพาทุกคนไปดูใกล้ๆแล้วกันเนาะว่าเจ้าทะเลในแบบนี้เนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ นี่สามารถกด dash กระโดดแกปโปะอันนี้ไปได้เลยฮะ นี่นี่เดี๋ยวลองเข้าไปดูใกล้ๆเจ้าทะเลหน่อยสิว่าเป็นอย่างไรนะคะ โอเค อันนี้คือมีผลปีศาจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าเราไม่เป็นอะไรเลยนะคะ โห Sea Beast มีเลือดอยู่ที่ประมาณหนึ่งหมื่นนะคะ เราสามารถปล่อย skill ตรงนี้ได้เลยไหม เฮ้ย ปล่อยได้นะทุกคน นี่แน่โดนไปหน่อย นี่ เอ้ย มันทำ damage อยู่นะคะ แต่ว่า damage มันเหมือนจะไม่ค่อยเข้าเจ้าตัวเจ้าทะเลสักเท่าไหร่ มัน damage ค่อนข้างจะ โอ้โห ข้ามมาตรงนี้กันก่อนดีกว่าฮะ ตรงนี้จะมี quest ให้เราทำอยู่เนาะคนนี้ ให้บันไดก่อน to Sky Island อ๋อ จะเป็นการ warp ไปยังเกาะ Sky Island อย่างนั้นสินะฮะ โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปแล้วกันเดี๋ยวขอดูหน้าไอ้เจ้าตัวเจ้าทะเลชัดๆหน่อย เป็นอย่างไรฮะ ไหนดูดิ อืม ก็ถือว่าโอเคนะทุกคน นี่เลยเจ้าทะเล ค่อนข้างจะเท่อยู่เหมือนกันนะคะตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะลองไปตรงเกาะ Sky Island ดูแล้วกันว่าเป็นอย่างไร เอ้ย โอเคอยู่นะ เดี๋ยวเราดูซิตรงนี้จะเป็นเกาะ Sky Island แล้วนะคะทุกคน จะมีเจ้าตัว เอ็น พี ซี อยู่สองตัว เลเวลหนึ่งพัน เราสามารถลัดฟาร์มได้หรือเปล่า อันนี้จะเป็นการกลับไปยังข้างล่างนะคะทุกคน เดี๋ยวลองโจมตีเจ้าพวกนี้ดูซิ Skill Z Skill X นี่แน่โดนไปหน่อยดี damage เข้าบ้างไหม เหมือนจะเข้าบ้างอยู่นะคะทุกคน นี่มีเลือดอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย ก็น่าจะได้อยู่แต่ต้องอัพค่าในส่วนของ Devil Fruit เนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยฮะ เดี๋ยวขอทำการโจมตีเจ้าพวกนี้ให้มันตายสักครู่หนึ่งแล้วกันเนาะ
Two thousand years later.
เรียบร้อยค่ะทุกคน โอ้โห แล้วดูเลเวลที่ได้มาขึ้นรัวๆเลยค่ะทุกคนฟาร์มตรงนี้ ถือว่าใช้ได้อยู่นะคะคุณผู้ชม สามารถมารัดการฟาร์มได้เลยนั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ เดี๋ยวดูซิ มีค่า point ตั้ง สามร้อยเก้าสิบ โอ้โห เน้นอัพค่า Devil Fruit อย่างเดียวเลยค่ะจังหวะนี้เนาะ เออ ฟาร์มค่อนข้างจะง่ายเลยค่ะ สามารถมารัดฟาร์มกันได้นะ โอเค เดี๋ยวขอทำการลองไป skill อีกสักเล็กน้อยแล้วกัน นี่แน่ โอ้โห one shot หรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันรุนแรงมหาศาลมากเลยค่ะทุกคน นี่ รวมๆแล้วถือว่าโอเคนะคะ แบบนี้ก็สำหรับใครที่อยากจะลองมาเล่นแบบฟาร์มชิวๆอะไรอย่างนี้ก็สามารถมาลองเล่นกันได้นะคะ แบบ Bacon Piece Online เนาะ ถือว่าก็ <laughs> คล้ายๆอารมณ์คล้ายๆกับเอ่อ Two Piece นั่นเอง เออ อารมณ์คล้ายๆอย่างนั้นจริงๆฮะ โอเค ก็ประมาณนี้เลยค่ะสำหรับในส่วนของการรีวิวแบบ Bacon Piece Online เนาะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเอง แล้วก็ต้องขอทำการบอกเอาไว้ก่อนว่าถ้าเกิดตกใจหน้าปกของเราก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ อ่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนทุกๆท่านกันไปก่อนละกัน อ่ะไว้เจอในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะคะผม